จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้ะ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งเด้อจ้ะที่ปลูกเองเนาะจ้ะ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่สองจ้ะ บางหน่วยเพิ่นกะ ก่อนหนาวจะมาหนาจะได้เก็บกินอยู่ค่ะ เมื่อวานนี้เก็บหน่วยช่ำๆซ้ำนี่ละค่ะ ไปอ่า ให้เพิ่นลืมต้นเนาะจ้ะ ไปไว้ถ้ากินจ้ะมันสุกก็กิน มะเดื่อฝรั่งจ้ะ ปลูกสามต้นนะคะ นี่ก็เริ่มจะได้เก็บแล้วค่ะ อันนี้รอบที่สองนะคะ อากาศตอนนี้อยู่ที่ สิบสามองศาถึงสิบสี่องศาจ้ะ เริ่มเย็นแล้วก็มีฝนเป็นบางมื้อแล้วก็มีลมแห้งๆนะคะ ตรงนี้เป็นมุมใบแมงลัก ผักอีตูด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ กับบักแตงเนาะจ้ะ เพิ่นก็เริ่มว่ายคือกันจ้ะเพราะว่าหลังจาก ที่อากาศเริ่มเย็นผักต่างๆที่ปลูกไว้ในสวนนี่ก็ จะบ่รอดดอกค่ะ ส่วนมากเย็นๆมากเนี่ยก็เริ่ม เห็นบ่จ้ะใบแมงลักเนาะจ้ะเฉาค่ะ แต่น้ำก็จะปล่อยไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะ เพราะว่ายามเจ้าของไปเก็บเห็ดได้ก็ มาเด็ดเอาไปแกงอยู่จ้ะ ใบแมงลักเนาะจ้ะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวเนาะค่ะ เพิ่นก็เริ่มว่ายแล้วจ้ะ ก็จะลองปล่อยเพิ่นไว้เบิ่งจ้ะเพื่อนๆจนกว่าหนาวจะมา แห้งๆจังสีมา ตัดจ้ะ ปลูกได้ซ้ำนี่ก็ ดีใจจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เจ้าของได้เก็บผักสดๆแล้วก็ปลอดสารยามเจ้าของอยากกินจังซี่ เก็บไปแกงอ่อมหรือไปแกงเห็ดเนาะจ้ะแล้วก็ เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะแล้วก็บางครั้งน้ำ ก็เก็บใบแมงลักนี่จะไปขั่วใส่ไข่คือบ้านเฮานะจ้ะแล้วก็ใบโหระพา ยามเฮ็ดแกงเนาะจ้ะเฮ็ดแกงกะทิแล้วก็บางครั้งก็ เก็บไปอ่ากินกับลาบจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ขึ้นฉ่ายเนาะจ้ะ บางครั้งเฮ็ดยำนะก็มาตัดเอาไปจ้ะ ต้นกล้วยก็เฉาไปตามกาลเวลาจ้ะเพื่อนๆหน้าหนาวมากก็คือตัดแล้วก็ จะเอาใบไม้มากบเพิ่นเนาะจ้ะ แดดออกน้ำก็ จังสิมาเปิดเฮ็ดเป็นคล้ายๆกับกันอ่า หนาวอยู่นี่ยามหิมะลงนะจ๊ะเพื่อนๆปีนี้นางบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ มะเดื่อฝรั่งเนาะจ้ะ ปลูกสามต้นได้ว่าหลอดหลอดมาได้อ่าสองต้นจ้ะ นี่ก็เริ่มเฉาไปแล้วจ้ะเพื่อนๆเพราะอากาศอยู่นี่เริ่มเย็นแล้วนะคะ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งรอบที่สองเลยจ้ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เนาะค่ะ อุณหภูมิหนาวเลยนะคะเพื่อนๆเดมีมะเดื่อฝรั่งปลูกเองแล้วจ้ะปลอดสารพิษนะคะ เก็บหล่นมือแล้วจ้ะ รอบที่สองจ้ะเพื่อนๆหน่วยใหญ่แห้งจ้ะ ฮ่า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 เฮียเฮียเฮียสบาย Ja. Oh, die eine Lassen.
Hm, lassen wir noch.
นี่แหละจ้ะเพื่อนๆปลูกของกินนะอีกเก้าเบอร์ดีไอนะดา อย่าซาซาลักซับ ล่นล่นล่นซัดนาย เต็มกำมือจ้ะเพื่อนๆ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีพอได้เก็บอยู่จ้ะ เมื่อวานนี้เก็บเก็บไปอยู่สองหน่วยจ้ะไปไปเพื่อนเริ่มต้นแล้วก็จะกินจ้ะ ผักบุ้งก็เริ่มว่ายแล้วจ้ะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างไปตามกาลเวลาจ้ะ เดี๋ยวมือใดว่างๆน้ำก็จะเคี่ยออกจ้ะ ใบบักกูดกับกระถินทยอยมากไกลๆกับห้อง Winter Garden จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าหนาหนาวมากก็เอาเขาในห้อง ห้องกระจกเนาะจ้ะ ใบบักกูดปีนี้ ใบหน่อยนะคะ เพราะว่าคือน้ำบอกนะคะช่วงที่น้ำกลับบ้านให้หมูมารดน้ำเราเพิ่นสวอยไปแล้วก็กลับมากะพยายามเฮ็ดฮอร์โมนให้เพิ่นนะคะเพิ่นฟื้นมาได้ส่ำนี้ก็ ขอบคุณหลายๆแล้วจ้ะ กฐิน กะเช้าๆนะคะมื้อนี้ เพราะว่าอากาศเย็นจ้ะเพื่อนๆรอแต่แต่ถ้ามันเย็นแห้งกว่านี้ก็จะเอาเข้าไปข้างในบ้านจ้ะ ตะไคร่นะคะยังบ่ทันได้ แตกกอบันไดเลยจ้ะหนาวก็จะมาแล้ว นี่แหละค่ะเพื่อนๆปลูกผักต่างแดน ก็ ยากเติบอยู่จ้ะแล้วก็ดูแลยากนำ
Muss ich alle wegstellen wieder. Muss ja mit der Leiter da dran.
อ๋อ